สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แม่กินอะไรอ่ะ
แม่กินทุเรียนน่ะ หนูกินไหมคะ ไม่กินเหรอ มันหอมนะลูก หอม <laughs> เหม็นเหรอ <laughs> ขอแม่กินหน่อยนะ หนูกินไหมนิดนึง นี่ <laughs> ลูกข่อยบ่กินบักทุเรียน อื้อหือ อร่อยมาก อื้อหือ คืออร่อยมากจริงๆ แม่จ๋าดูเนี่ย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ